อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ พี่หวังถอนแค้น เช็คสถิติ Head to Head ก่อนแมนยูเปิดบ้านเจอไบรตัน เปิดสถิติ Head to Head ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอ้นกนางนวลไบรตันในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนนี้ ซึ่งแข้งเรดอาร์มี่หวังที่จะถอนแค้น หลังจากโดนไบรตันบุกยิงดับอนาถคาบ้านมาแล้วเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา หนึ่งในเกมที่น่าสนใจของศึกพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้อยู่ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดบ้านดวลกับไบรตันในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน คิกออฟเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football สอง สำหรับฟอร์มแมนยูในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควร โดยทำผลงานชนะ สอง แพ้ สอง มี หก แต้ม รั้งอันดับ สิบเอ็ด ขณะที่ไบรตันฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่เปิดบ้านอัดทีมแกร่งอย่างนิวคาสเซิล สามหนึ่ง ทำให้ทีมนกนางนวลมีสถิติ ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า แต้ม รั้งอันดับ หก ของตาราง สำหรับสถิติ Head to Head ของคู่นี้เคยดวลกันมาแล้ว สามสิบเอ็ด นัดในทุกรายการผลปรากฏว่าแมนยูสร้างผลงานได้เหนือกว่าชัดเจน เอาชนะไปได้ถึง ยี่สิบ เสมอ ห้า และไบรตันชนะแค่ หก นัดเท่านั้น อย่างไรก็ตามการเจอกันในลีก สาม นัดหลังสุด ไบรตันเอาชนะแมนยูได้ตลอดทั้ง สาม นัด ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการบุกไปเผาเครื่องผีแดงคาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด สองหนึ่ง เมื่อเดือนสิงหาปีที่แล้ว ดังนั้นต้องติดตามกันดูว่าการเจอกันในแมตช์วันเสาร์นี้ ปีศาจแดงจะถอนแค้นได้สำเร็จ หรือนกนางนวลจะย้ำแค้นเอาชนะไปได้อีกครั้ง ลูกฉันเป็นคนดี แม่แม็กควายออกโรงป้องลูกชาย หลังถูกวิจารณ์หนัก โซอี้แม็กควายคุณแม่ของแฮร์รี่แม็กควายปะการังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงปกป้องลูกชาย หลังถูกวิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นอย่างหนักในช่วงโปรแกรมทีมชาติ แม็กควายกลายเป็นคอนเทนต์ของเหล่าบรรดาแฟนบอลในโลกออนไลน์อีกครั้ง หลังเจ้าตัวทำเข้าประตูตัวเอง ในเกมที่ทีมชาติอังกฤษบุกไปเอาชนะสกอตแลนด์ สามหนึ่ง ได้เมื่อไม่กี่วันก่อน ทั้งๆที่ถูกส่งเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลัง ก่อนที่ต่อมาเกเรต เซาเกตกุนซือของทีมชาติอังกฤษและเหล่าเพื่อนร่วมชาติทั้งอารอนแรมเดล เจมส์เมดิสัน จะออกมาปกป้องและให้กำลังใจ แต่กลายเป็นว่ากระแสกลับถาโถมเข้าใส่ตัวแม็กควายมากยิ่งกว่าเดิม จนล่าสุดคุณแม่ของกองหลังวัย สามสิบ อดรนทนไม่ไหว ถึงกับต้องออกมาเคลื่อนไหว เพราะมองว่าคำวิจารณ์เหล่านี้ไปไกลกว่าเรื่องของฟุตบอลไปแล้ว ในฐานะคนเป็นแม่ การได้เห็นคอมเมนต์ในแง่ลบ และใช้ถ้อยคำไม่สุภาพที่ลูกชายของฉันได้รับจากแฟนบอล นักวิเคราะห์และสื่อเป็นเรื่องที่น่าละอาย และเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ต่ออาชีพ โดยไม่สนว่าใครคนนั้นทำงานหนักเพื่อสโมสรและทีมชาติ ฉันอยู่ตรงนั้นหมดอัฒจันทร์เหมือนเช่นเคย มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้ กับสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมา เหนือสิ่งอื่นใดฉันเข้าใจเรื่องนี้ดีในโลกฟุตบอลว่ามีทั้งขาขึ้นและขาลงมีทั้งเรื่องดีและเรื่องแย่ แต่สิ่งที่แฮร์รี่ได้รับมันเกินกว่าคำว่าฟุตบอลไปแล้ว สำหรับฉันการได้เห็นเขาเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาเผชิญอยู่มันไม่โอเคเลย ฉันคงเกลียดที่ต้องเห็นพ่อแม่หรือนักเตะคนไหนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเด็กๆดาวรุ่งหนุ่มสาวที่กำลังเติบโตขึ้นในวันนี้ แฮร์รี่มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่และเขาทำได้ดีเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งและสามารถควบคุมสิ่งที่บางคนอาจควบคุมมันไม่ได้เช่นกัน ฉันหวังว่าการกระทำแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับใครอีก เทนฮากส่วนคว้าแบ็กซ้ายเบรนท์ฟอร์ดเสริมแกร่งให้แมนยู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวริโกเฮนรี่แบ็กซ้ายตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดไปเสริมแนวรับในตลาดนักเตะเดือนมกราคมปีหน้า เอริก เทนฮากกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ในแผงแนวรับฝั่งซ้ายหลังจากลุคชอและทะเลมาเลเซียได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาว และถึงแม้จะยืมตัวเซอร์คิโอ เรกิรอนมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมทัพได้ แต่ก็ต้องการนักเตะเข้ามาเสริมเพิ่มอีก และงานระบุว่าเทนฮากให้ความสนใจเฮนรี่อย่างมากโดยมองว่าแบ็กวัย ยี่สิบหก จะสามารถเข้ามาเสริมขุมกำลังแนวรับให้กับแมนยูได้เป็นอย่างดี และจะพร้อมเปิดฉากทาบทามมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาว นับแต่เบรนท์ฟอร์ดเลื่อนชั้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เฮนรี่ก็เป็นกำลังสำคัญของทีมมาโดยตลอดและโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอโดยลงสนามในลีกสูงสุดให้กับพลพรรคเดอะบีสไปมากถึง เจ็ดสิบสี่ นัดเลยทีเดียว สำหรับกองหลังเลือดผู้ดีรายนี้ยังมีสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และมีค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์